ตอนที่หนึ่ง ท่านหญิงแอสทริน ไม่มีทางไม่มีทางเทียบกับท่านหญิงแควองได้หรอก เฮ้ย อย่างน้อยนางก็เป็นเจ้านายเรานะ อย่าพูดแบบนั้นสิ จะกลัวทำไม ที่นางอุตส่าห์ดั้นด้นมาที่คฤหาสน์แอนตี้เออร์หรอกเก่าแก่แห่งเนี้ย ก็เพื่อเลียนแบบท่านหญิงแควองที่เรียบง่าย สภาพอนาถาจริงๆ ท่านดยุคต้องเริ่มตามหาท่านหญิงแอสทรินอีกแน่ๆ จริงหรือเนี่ย แม้แต่พิธีบรรลุนิติภาวะ ก็ไม่ได้จัดขึ้นอย่างเป็นทางการ เห็นทีว่าแม้แต่ราชกุลชั้นสูงนางก็คงจะเป็นไม่ได้แล้ว เอ๊ะ ฮะ นอนตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่เลย ร่างร่างนี้อ่อนแอจริงๆ แต่ร่างเดิมของฉันถูกรถชนตายตั้งแต่ตอนให้อาหารแมวจรจัดแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะทะลุมิติเข้ามาอยู่ในนิยาย ความผิดพลาดของแควอง ถือเป็นความโชคดีในความโชคร้าย ตอนนี้ฉันกลายเป็นท่านหญิงแห่งตระกูลดยุคฟาเรฟาราเดย์ที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงที่สุดในจักรวรรดิ และเป็นความอัปยศที่สุดแห่งตระกูลแอสทรินฟาราเดย์ นางเป็นผู้หญิงที่ขาดความรัก และเป็นที่เกลียดชังของผู้อื่น ชอบเลียนแบบตัวละตัวประกอบ นอกจากมีเงินก็ไม่มีอะไรที่โดดเด่น ตอนที่ฉันหลับก็พอจะเข้าใจเรื่องราวในระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้ได้เวลาออกไปทำความเข้าใจกับโลกภายนอกแล้วหึพวกเจ้าคุยอะไรกันอยู่แล้ว เออคือว่า เร็วสิ ข้าอยากรู้ ไหนๆก็กลับไปไม่ได้แล้ว ฉันก็ต้องรู้ให้มากที่สุดว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อเจ้านายคนนี้ยังไง จึงจะตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงต่อไป ถ้าเอออยากรู้ท่านอยากรู้อะไรเหรอ อยากรู้ว่าเมื่อกี้พวกเจ้าคุยอะไรกัน รีบบอกมาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพวกเจ้าไม่พูด ข้าจะเลิกข้าจะเลิกจ้างพวกเจ้านะ <laughs> ดิฉันกำลังพูดถึงคำวิจารณ์โดยรอบ นี่ ทุกคนต่างก็คิดว่าท่านกำลังเลียนแบบท่านหญิงแควอง ผู้โด่งดังเรื่องการเข้าสังคม พูดได้ไม่เลว และมีเรื่องอื่นอีกไหม แปลกจริง ข้าคิดว่านางจะวิ่งร้องไห้กลับไปที่ห้องซะอีก วันนี้ท่านหญิงแอสทรินดูแปลกไป อีกอย่างคือตอนนี้ท่านยังไม่ได้ทำพิธีบรรลุนิติภาวะ เกรงว่าจะถูกประกาศว่าท่านไม่ได้เป็นราชกุลอีกแล้ว ส่วนเรื่องที่มาควิสซาลาโมหยามเกียรติของท่าน ก็ดังกระฉ่อนไปทั่วแล้ว อ่า เออ ดีจังเลย แบบนี้ก็ไม่ต้องทำตัวให้เป็นอย่างที่คนอื่นต้องการแล้วสิ นอกจากมีเงินเรื่องอื่นก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ ชีวิตแบบนี้สุดยอดไปเลย ฮ่าฮ่า <laughs> เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันไปได้หรือยังคะ เจ้าจะไปไหน ก็กลับไปที่ที่พักของพวกเราไงคะ โอ้ ลืมบอกไป พวกเจ้าถูกเลิกจ้างแล้ว เลิกจ้าง ใช่ ลาก่อนนะ แล้วก็ข้าจะไม่เขียนจดหมายแนะนำให้ด้วย ปัง ฉันได้เข้ามาอยู่ในความผิดพลาดของแควอง นิยายแฟนตาซีรักโรแมนติก ที่มีผู้ชายมากมายมารุมรัก กลายเป็นแอสทินฟาราเดย์ หญิงสาวซื่อบื้อที่ป่วยเป็นโรคขาดความรักอย่างรุนแรง แต่มันล้วนไม่สำคัญน่ะ ทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจนะ ชื่อเสียงอำนาจความรักมีประโยชน์อะไร แค่มีเงินก็พอแล้ว เดี๋ยวนะ จุดจบของเรื่องนี้คือ ตอนที่สอง จุดจบของเรื่องนี้คือ โลกล่มสลายไม่ใช่เหรอ ฮะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด อืม ในนิยายเล่มนี้ เพราะแควองทอดทิ้งอสูรแมว ตัวหนึ่งที่มีฐานะเป็นเจ้าชาย และเพราะเหตุนี้ แมวตัวนี้จึงได้เดินบนเส้นทางทำลายล้างโลก อ่า ถ้าอย่างนั้น ถ้า ถ้าหากว่าฉันเจอแมวตัวนั้นก่อน และเลี้ยงดูมันอย่างดี ก็สามารถหยุดยั้งโลกล่มสลายได้แล้วสิ ว้าว แบบนี้ก็ง่ายมาก ด้วยประสบการณ์เลี้ยงแมวของฉัน เลี้ยงแมวจรจับให้กลายเป็นหมูง่ายนิดเดียว นับประสาอะไรกับการรับแมวมาเลี้ยงตอนที่รวยแบบนี้ โอเค ฉันต้องไปตามหาแมว ไม่ใช่ฉันต้องไปพิทักษ์ความสงบสุขของโลกแล้ว กึกกักกึกกัก ต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน เฮ้ อ้อย ทำไมเสื้อผ้าถึงขาดแบบนี้ ถึงฉันเป็นชาวบ้านก็อยากโยนมันทิ้งให้หมดเลย นี่ไม่ใช่คนชอบความเรียบง่ายแล้ว แต่เป็นคนชอบความยากจนต่างหาก ชุดนี้แล้วกัน อย่างน้อยก็ไม่ขาด อืม ชื่อของเขาฉันจำได้ว่าเขาชื่อ แอรอน แอรอน ครอบครัวเขามีสมบัติมากแค่ไหน ฉันคู่ควรหรือเปล่า ในตระกูลฟาราเดย์ต้องจัดพิธีบรรลุนิติภาวะก่อน จึงจะถูกยอมรับว่าเป็นราชกุลที่แท้จริง แต่ท่าน อะ ถึงแม้จะยังไม่จัดพิธีบรรลุนิติภาวะ แต่ท่านก็ยังเป็นท่านหญิงแห่งสกุลดยุค อ๋อ ขอแค่มีฐานะเป็นดยุคก็ยังสามารถใช้ทรัพย์สินได้ส่วนหนึ่ง ถึงแม้จะแค่ส่วนหนึ่ง แต่นี่เป็นสกุลดยุคฟาราเดย์ เงินก้อนนี้ต้องไม่น้อยแน่ แผนทายาทเศรษฐีที่ไม่น่าสนใจในชีวิตต่อไปอย่างงดงาม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ดีมาก เพอร์เฟกต์ เตรียมรถ ข้าจะไปตลาดอสูร ค่ะ หรูหรา ไม่เลว ในที่สุดรถม้าคันนี้ก็ไม่เก่าแก่ผุพัง ใช่แล้ว รบกวนเจ้าทำความสะอาดคฤหาสน์ด้วยนะ เพราะจะมีแขกคนสำคัญมาน่ะ เออ ท่านหญิงแอสทรินหมายถึงให้ทำความสะอาดห้องเหรอเจ้าคะ เออ อย่าบอกนะว่าแม้แต่ห้องแอสทรินก็ไม่ให้ทำความสะอาดเนี่ย ใช่ เช็ดกระจกที่มีฝุ่นเกาะหนาเตอะ แล้วก็รีดเสื้อผ้าด้วย แล้วก็ไปเอาของตกแต่งที่พ่อบ้านมาสักหน่อย ได้ค่ะ ท่านหญิงแอสทริน ก่อนท่านกลับมาดิฉันจะทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อย จะไม่ต้องทำเอง ไปที่พ่อบ้านขอสาวใช้มาทำความสะอาดแทนนะ เอ่อ จริงๆ ท่านดยุคก็ตั้งใจจะส่งมาให้ แต่ก็ว่าท่านจะไม่รับ ต่อไปไม่ต้องปฏิเสธ เขาส่งอะไรมาก็รับไว้ให้หมด ไม่ว่าเงินหรือสาวใช้รับไว้ให้หมด ค่ะ ท่านหญิงแอสทริน จับมือ ท่านหญิงให้ไปส่งที่ไหนครับ ไปตลาดอสูร ตลาดอสูร ท่านต้องการใช้เงินซื้ออสูรเหรอ ใช่ ก็ต้องใช้เงินซื้อสิ ผิดหวัง ข้าเข้าใจแล้ว อืม หมอนี่เป็นอะไร ตอนที่สาม ตึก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  เจ้าแมวเหมียวรอก่อนนะ ฉันกำลังจะมีแมวขนปุยแล้ว กึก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  ตลาดอสูร เขตไว้เขา เพอร์เพลเทีย ฮะ ตามเนื้อเรื่องในนิยายแล้ว มาควิสซาลาโม ซื้ออสูรที่ตลาดอสูร ในเขตไว้เขา เพอร์เพลเทีย และมอบมันให้กับเคลวัง ถ้าอย่างนั้น ก็เป็นที่ที่นี่จริงๆ อืม ในจักรวรรดิมองว่าอสูรเป็นเพียงสัตว์ ถูกนำมาซื้อขาย และจับวางได้ตามอำเภอใจทำเกินไปจริงๆ เอ๊ะ นั่น คุณหนูแอสทรินไม่ใช่หรอ นางมาที่นี่ทำไม นางชอบเลียนแบบคุณหนูแควองไม่ใช่หรอ คุณหนูแควองดูถูกตลาดอสูรจะตายไป ฮึ ฮึ เหนื่อยชะมัด ผู้หญิงคนนี้อ่อนแอจริงๆ ตกลงร้านขายอสูรแมวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไร ร้านรับเลี้ยงอสูรแมวอยู่ที่ไหนเหรอ รับเลี้ยงเหรอ ถ้าเป็นอสูรแมวเดินไปทางนั้นก็จะเห็น ร้านแมว แมว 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 แมวเป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่ เอาแมวมาขังรวมกันหลายตัวแบบนี้ ไร้ความเป็นมนุษยธรรมจริงๆนะ ถ้าต้องการอสูรแมวที่อยู่ในกรงนี้ใช่ไหม แมวเยอะมาก แต่ว่าตัวไหนนะที่ทำลายโลกได้ แมว ตามคำบรรยายในนิยาย อืม ฉันต้องการตัวที่หนวดยาวขนเยอะ ขาทั้งเป็นสีขาวทั้งสี่ข้าง อ๋อ รอสักครู่ แมวแบบนี้มีอยู่สองตัว สองตัวเหรอ อืม สองตัวนี้มีขาสีขาวทั้งสี่ข้าง มอง แมวสีขาวตัวนั้นดูน่ากลัว เลยทำให้ไม่กล้าเข้าใกล้ หรือเขาจะเป็นเจ้าชายอสูร แมว เอ้ย น่ารัก จนหัวใจแทบจะหยุดเต้น เขาต้องเป็นเจ้าชายแน่เลย ทำยังไงดี มีแมวที่ตรงตามเงื่อนไขสองตัว ตกลงเป็นตัวไหนกันแน่นะ แมว ดม โห น่ารักมาก มันกำลังดมฉัน แมว เปลือก มอง เอ๊ะ อืม วาง ตอนที่สี่ ร้านแมว จับ ว้าว น่ารักจังเลย ฉันจับอุ้งเท้าของมันได้แล้ว อะแฮม บ่าวของมาควิดซาลาโม เออ คือว่า ท่านหญิงแอสทรินช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหม มาร์ควิซาลาโมได้สั่งให้คนซื้อสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว เพื่อมอบให้ท่านหญิงแคลวอง เขาบอกว่าจะเลือกอสูรแมวหนึ่งตัว ประโยคนี้แหละใช่เลย ที่เป็นประโยคสำคัญของเรื่องนี้ โชคดีนะที่ฉันมาก่อนเขาก้าวหนึ่ง ถ้าแอบขี้เกียจอีกวันต้องแย่แน่ บังเอิญจัง ข้าก็กำลังเลือกอสูรแมวตัวหนึ่งให้ข้าเลือกก่อนได้ไหม ยิ้มมัดใจ ไม่เป็นไร ท่านเลือกก่อนเลย เดี๋ยวข้าค่อยเลือกตัวที่เหลือก็ได้ ฮ่าฮ่า ผู้หญิงคนนี้ชอบทำตัวยากจนเลียนแบบท่านหญิงแควองที่ชอบความเรียบง่าย นางคงจะซื้อแค่แมวแก่ๆที่ราคาถูกๆ ถ้างั้น ท่านสาบานได้ไหม สาบานว่าจะซื้ออสูรแมวที่เหลือจากข้า อะไร สาบาน ข้าถามว่าเจ้าสาบานได้ไหม <laughs> ได้ได้สิข้าสาบาน งั้นเจ้าก็ลองดูนะ ข้ายังมีเหลือให้เจ้าเลือกอะ อะไร ท่านหมายความว่าอะไร ท่านจะซื้ออสูรทั้งหมด ไม่ใช่แค่นี้นะ ข้าจะซื้อทั้งตลาดอสูรเพลเทียเลย อะไรนะ ท่านจะซื้อทั้งตลาดเลยเหรอ ท่านหญิงเอสทรินฟาราเดย์ คือว่าตอนนี้ไว้เขาเพอร์เพลเทียไปทำธุระที่อื่น งั้นเหรอ ถ้างั้นบอกเขาว่าให้ส่งสัญญาไปส่งที่คฤหาสน์ฟาราเดย์แล้วกัน เพราะถึงยังไงตามเนื้อเรื่องในนิยาย ดยุคฟาราเดย์ก็ไม่เคยสนใจเรื่องการใช้จ่ายของแอสทรินอยู่แล้ว เขาต้องจ่ายเงินทั้งๆที่ไม่ดูด้วยซ้ำ ไม่ เจ้าพูดจริงเหรอ ท่านเป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ใช่เหรอ ที่แท้ก็แค่ริษยาท่านหญิงแควองสินะ บังอาจ ข้าเป็นท่านหญิงแห่งฟาราเดย์ ทำไมเจ้าถึงได้พูดจาสามหาวเช่นนี้ เจ้า เจ้าเป็นแค่ขยะที่แม้แต่พิธีบรรลุนิติภาวะแห่งฟาราเดย์ก็ยังไม่ได้จัด ต่อไปอาจจะไม่ได้เป็นราชกุลอีก แต่ว่า แต่ตอนนี้นางเป็นคนของยุคฟาราเดย์ ท่านหญิงแอสทริน ข้าหมายความว่าท่านยังไม่ได้เซ็นสัญญาไม่ใช่หรือ แต่เจ้าสาบานต่อสวรรค์แล้วไม่ใช่เหรอ เจ้าซื้อได้เฉพาะอสูรที่เหลืออยู่ หากผิดคำพูดจะถือว่าทำผิดต่อพระเจ้า แต่ไม่มีอะไรต้องพูดอีก ตกลงตามนี้นะ เอ้ย แมว แมวเหมียวน่ารักจริงๆเฮ้ยแมวสองตัวนี้ข้าจ่ายเงินแล้วจะเอาไปเลย ครับ แล้วก็ฝากบอกไว้เขาเพอร์เพลเทียด้วย ว่าข้าหวังว่าเขาจะดูแลอสูรพวกนี้ให้ดีกว่านี้ ข้าเดาว่าที่ท่านทำเช่นนี้ ก็เพราะเคยถูกไว้เขาเพอร์เพลเทียย้ำเกียรติ แล้วท่านจะต้องเสียใจ คนที่ต้องเสียใจควรเป็นเจ้าที่ดูหมิ่นตระกูลฟาราเดย์ กริส เจ้าอุ้มตัวนั้นนะ ครับ ระวังหน่อย เจ้าเคยอุ้มแมวไหม ไม่เคยอุ้ม แมว แปลกแฮะ คนบนโลกนี้ไม่น่าจะเคยมีโอกาสได้สัมผัสกับอสูรสิ แต่ทำไมเขาดูชำนาญจัง ตอนที่ห้า แมว ตั้งแต่แมวของฉันกลับไปอยู่บนดาวแมว ฉันก็ไปเป็นอาสาสมัครที่สถานสงเคราะห์แมวจรจัดบ่อยๆ จะพูดว่าเป็นคนรักแมวก็ได้นะ ได้มีแมวเป็นของตัวเองอีกครั้ง รู้สึกดีจังเลย ต้องถูกขังอยู่ในที่แบบนี้ตลอดน่าสงสารเหลือเกิน เจ้าของร้านใจดำ ลูบคลำ พัวอะอะไรเนี่ย แกเกลียดฉันเหรอ มนุษย์หน้าโง่ กลับไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของข้า ข้าไม่ใช่แมว แต่เป็นมังกร ข้าชื่อพอเท่า อืม เด็กดีอย่าเกลียดฉันเลยนะ ผู้หญิงคนนี้ใช้เวทมนต์อะไรกับข้ากันแน่ แค่สัมผัสมือนาง ร่างข้าก็แทบจะละลาย ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ แมว ง่วงอีกแล้ว ช่างเถอะ นอนสักงีบแล้วกัน ร่างแมวนี้ไม่ได้เรื่องเลย แมว การพบกันครั้งแรกของพอเท่า มังกรที่ยิ่งใหญ่กับแอสทริน หญิงสาวที่ร่ำรวยช่างง่ายดายเสียจริงๆ แมว แต่ว่ามันกำลังจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ คฤหาสน์มาควิสซาลาโม ดังนั้นกระหม่อมจึงซื้ออสูรไม่ได้ ขอขอโทษครับ ไว้เขาเพอเพเทีย ปากไวคนนั้นได้กระจายเรื่องนี้จนรู้ไปทั่วเมืองแล้ว แพร่ง แผนของข้าถูกแอสทรินฟาราเดย์ที่ไม่เจียมตัวทำพังจนได้ นางเป็นใคร นางก็แค่ตัวประกอบที่ทำให้ท่านหญิงแควองโดดเด่นยิ่งขึ้น นางคิดจะต่อต้านงั้นเหรอ กระหม่อมขอโทษที่ทำให้ภารกิจไม่สำเร็จ ไปให้พ้น ทำไมแอสทรินถึงกล้าจ่ายเงินมากมายขนาดนี้ คนที่จะกล้าทำเรื่องแบบนี้มีเพียงข้ามาควิสซาลาโม คราวนี้คงคิดจะใช้วิธีอื่นเรียกร้องความสนใจจากทุกคนสินะ เซนันโด รับท่านมาควิส เจ้าไปสืบมาว่าทำไมแอสทรินถึงได้ทำตัวเปลี่ยนไป ท่านท่านจะให้กระหม่อมไปจับตาดู ใช่แล้ว รีบไปสิ ปัง รับทราบครับ แอสทรินคอยดูเถอะ คฤหาสน์แซนดี้เอิร์น แอรอน ท่านหญิงแอสทริน โอ้โห สะอาดจริงๆ ลำบากเจ้าแล้วแอรอน ท่านท่านหญิงขอบคุณที่ชมค่ะ เกรซ เอาแมวไปวางบนเตียงแล้วกันนะ ครับ ครอกครอก <laughs> เกรซ ขอบใจมาก ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เจ้ากลับไปได้แล้วล่ะ คือคือว่าท่านหญิง กระหม่อมมีเรื่องที่ต้องคุยกับท่าน